สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทายกันด้วย สวยไหมเสื้อโอเคมากๆเลยเนาะ เข้ามาสองสี แขนบอลลูนนางแบบอกสามสี่ใส่สามสี่เป็นผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ซับในเรียบร้อย สวยตามไซส์สวยตามหุ่นสวยตามงานสวยตามเทศกาล งานบุญงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ได้เลยนะคะ ฝีมือช่างดูงานของช่างได้ ค่ะแต่ละไซส์ช่างเผื่อสองนิ้วค่ะ แต่ละไซส์ช่างเผื่อให้แล้วสองนิ้วค่ะอกสามสี่หน้าผ้าก็ได้สามสิบหกค่ะไล่ไปเลยนะคะอกสามสี่หน้าผ้าสามหกอกสามหกหน้าผ้าสามแปดที่นี่เราไม่ยึดไซส์ S M L X L สอง X สาม X เราไม่ยึดยึดรอบอกรอบเอวเป็นเกณฑ์นะเข้ามาสองสีเท่านั้นเป็นผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ซับในเรียบร้อยค่ะดูการจีบการรูดของช่าง ดูการจีบการรูดของช่างดูงานของช่างได้ เราแข่งกันที่ไหนคะเราแข่งกันที่ pattern เนาะที่ฝีมือวัสดุดี วัตถุดิบดีช่างดี ทุกอย่างมาย่อมดีดีๆ ขึ้นมาอยู่บนตัวเรายิ่งดีมากยิ่งขึ้น รอบนี้คอสวย ไหล่จีบยกแขนเป็นไง แขน